ดราม่าข้ามคืน พิมรี่พายถูกจับสังเกตุหลังมีทีมงานตักสุ่มได้ ไอโฟน แต่มีมือดีปัด ไอโฟน ออกไปค่ะ ทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว หลังจากที่ช่วงนี้การขายของโดยการตักสุ่มนั้นเป็นที่นิยมมากในโซเชียล และหนึ่งในนั้นก็มีแม่ค้าชื่อดังอย่างพิมรี่พาย ก็ได้จัดกิจกรรมขายนี้เช่นกัน ซึ่งทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งค่ะโดยดราม่าครั้งนี้นั้นได้มีชาวเน็ตจับสังเกตเห็นว่ามีการตักสุ่มได้โทรศัพท์ ไอโฟน แต่กลับถูกทีมงานนั้นปัดออกจากตะกร้าอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาก ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้รอช้า ก็รีบออกมาไลฟ์สดชี้แจงอย่างรวดเร็วโดยได้อธิบายไว้ว่า ได้ทำการสืบสวนจากทีมงานแล้วทราบตัวคนทำเนี่ยคือชื่อต้อมจึงได้ให้ต้อมออกมาขอโทษลูกค้าและได้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น โดยพิมรี่พายก็ได้กล่าวไว้ว่าสืบสวนเด็กๆมาแล้วว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วก็เห็นตัวด้วยว่าหน้าตายังไงมือใคร ปรากฏว่าเป็นมือน้องต้อม เนี่ยมือรอยสักนี้เป็นมือของน้องต้อม คิดแย่ๆนะ แต่พิมพ์เนี่ยความตั้งใจเนี่ยคือตักอะไรก็เอาอันนั้น แต่เราไม่ได้บอกชื่อนะ เราตักใส่ตักใส่เสร็จแล้วรีดกล่องแล้วเอาชื่อแปะ เราปิดแล้วเราก็เอาชื่อแปะแปะแปะ ส่วนทางด้านต้อมเนี่ยค่ะก็ได้กล่าวว่าต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ที่ผมทำไปผมอยากให้ลูกค้าทั้งได้และไม่ได้ของรางวัลครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้ของรางวัลเท่าๆกันครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะคะทางด้านพิมรี่พายก็ได้มีการบ่นว่าหาแต่เรื่องให้ตนโดนดราม่าอยู่เสมอ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำให้พิมรี่พายเนี่ยโกรธมากถึงขั้นที่เออต้องลงโทษกับลูกน้องเลยทีเดียวก็คือโดยการให้คนที่ชื่อต้อมเนี่ยค่ะเลิกทำหน้าที่ตรงนี้อีกต่อไปเลยค่ะ